คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเบ็ด craft ในอัปเดตที่มาก่อนหน้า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 นั้นแล้ว และคนหยิบมาเล่นน้อย เพราะว่า stat ที่อาจจะยังไม่คู่ควร และกรรมวิธีการทำเบ็ดที่ต้องมาจากการ craft เท่านั้น แถมยังต้องใช้เลเวล วัตถุดิบ และอุปกรณ์มากมายจนบางคนต้องเลิกล้มความคิดไป เพราะว่ามีอัปเดตใหม่ๆเข้ามาก็มักจะมีเบ็ดใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาเรื่อยๆ กลายเป็นว่าเบ็ด craft ที่มาในอัปเดตพวกเนี้ย ตอนนี้อาจจะถูกหลงลืมกันไปบ้างแล้วว่า stat เขาเป็นยังไงนะคะ และยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่า หรือว่าพ่ายแพ้ต่อคันเบ็ดใหม่ๆไปซะหมดแล้ว ถ้าพร้อมจะไปดูกันแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะ ไปลุยกันต่อเลยค่ะ เอาล่ะทุกคน เบ็ดแรกที่เราจะพามาดูกันก็คือ Precision Rod เบ็ด Precision นะคะ ลักษณะเบ็ดเหมือนธนู นี่นะเห็นมีลูกดอกแดงๆด้วย เบ็ดนี้นะคะเป็นเงื่อนไขง่ายมากเลยก็คือใช้เลเวล สี่สิบ ครับโดย Amethyst หนึ่ง ไม้รุ้ง สอง ได้ Magic หนึ่ง และใช้เงินอีก เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ stat ค่าดึงเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ โชค หนึ่งร้อยห้าสิบ ถือว่าเยอะนะคะ ควบคุมศูนย์จะเล่นยังไง ยืดหยุ่น ห้า รับน้ำหนักสูงสุดได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลค่ะ น่าจะจับฉลามวาฬได้อยู่ แต่เล่นยากค่ะทุกคน คือว่าค่าแถบบาร์เล็ก แล้วก็ยืดหยุ่นเล็กน้อยมากเลย ถ้าเราไปจับปลาที่มันดิ้นดิ้นน่าจะยากนะคะ ถัดมานะคะเบ็ดที่ใช้เลเวล สี่สิบ เหมือนกัน เบ็ดนี้ Wisdom craft โดย Ruby หนึ่ง ไม้รุ้งสอง ได้ Magic หนึ่ง และใช้เงินอีก ห้าหมื่น ค่ะอ๋อเขาจะเป็นเหมือนเหมือนไม้เท้าพ่อมดนะคะ stat อยู่ที่ค่าดึง สิบ โชค สามสิบห้า บาร์ควบคุม ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยืดหยุ่นศูนย์ ตกได้สูงสุด สองพัน กิโลค่ะ คือ passive เขาก็คือว่าถ้าเราตกปลา ห้า ตัวติดกันเนี่ย เขาจะสุ่มโบนัสเวลให้เรา เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับเราแล้วโดยรวมคิดว่ายังเล่นยากอยู่นะทุกคน แต่เห็นก็ยังมีคนเอาไปเล่นฟาร์มเวลกันบ้างนะคะ เบ็ด Resourceful เบ็ดนี้ใช้เลเวล ห้าสิบ ค่ะ craft โดย Amethyst สาม ไม้ลูน่าสอง และได้ Magic หนึ่ง ใช้เงินอีก หมื่นห้าพัน ลักษณะเบ็ดเป็นกระบองไม้ไผ่หรือว่าไม้พองค่ายลูกเสือนะประมาณนี้ stat ดึง สิบห้า โชค ยี่สิบ ปุ่มควบคุมติดลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยืดหยุ่น ศูนย์ น้ำหนักสูงสุดที่รับได้คือ หนึ่งพัน นะคะ คือเบ็ดเนี้ยเขาบอกว่าถ้าใช้เหยื่อ Deep Coral นะคะ หรือว่าปะการังน้ำลึกเนี่ย สีม่วงอันนี้นะ เขาจะเพิ่มยืดหยุ่นให้เราเป็น หนึ่งร้อย คนคือแบบว่าเวลาตกปลาที่ติดลบอะเราจะตกง่ายมากเพราะว่ายืดหยุ่นมันแบบ หนึ่งร้อย เลย แล้วก็ถ้าเราใช้ Rapid Catcher เนี่ย ก็จะได้รับความเร็วที่ดึงปลานะคะ ขึ้นมาถึง เจ็ดสิบ แล้วก็ถ้าใช้เหยื่อ Super Flex เนี่ย เขาก็จะเพิ่มโชค Universal ขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ แต่ยืดหยุ่นจะติดลบอยู่ที่ สามสิบ นะทุกคน ตอนนี้เราใช้ Deep Coral อยู่นะคะ จะสังเกตว่ามันตกปลาง่ายมาก พอเราลองถอดเหยื่อออกนะคะ ปลาก็ดิ้นเลยทุกคน คือว่า passive การใช้เหยื่อเนี่ยน่าสนใจนะคะแต่ว่าแท็บควบคุมบาร์เนี่ยมันติดลบนะคะ เล่นไม่ง่ายเลย แล้วก็โชคก็ต่ำพอสมควรเอาเป็นว่าเล่นยากค่ะ เบ็ดถัดมานะคะ Season Rod ตัวนี้ใช้เลเวลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า craft โดยโอปอสอง ไม้ติดน้ำแข็ง สาม ได้ Magic หนึ่ง และใช้เงินอีก สามหมื่นห้าพัน ลักษณะเบ็ดเขาก็จะมีใบไม้มีอะไรวิงวิงรอบๆเบ็ดด้วยนะคะ stat เป็นดึงปลา ยี่สิบ โชค สามสิบห้า ปุ่มควบคุม ศูนย์ จุดศูนย์สาม ยืดหยุ่น สิบ น้ำหนักสูงสุดอยู่ที่ สี่พัน กิโลนะคะ เบ็ดนี้จะมี buff เพิ่มโชคจากฤดูกาลที่เราอยู่ และจะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะจับปลาติด Mutation Seasonal ซึ่งราคาขายของ Seasonal เนี่ยจะขึ้นอยู่กับฤดูกาลที่เราจับปลาค่ะ อย่างเช่นฤดูหนาวนะคะ เราจะขายปลาได้ในราคา สองจุดห้า เท่า ฤดูร้อนนะคะเขาจะบวกขนาดปลาเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และฤดูใบไม้ผลิจะขายปลาได้ในราคา สาม เท่านั่นเองค่ะ นี่เลย Mutation Seasonal เนี่ยจะหน้าตาอยู่ประมาณนี้นะ จะเป็นแบบสีชมพูนะทุกคน โอเคค่ะ ไปกันต่อกับเบ็ด Riptide จะใช้เงื่อนไขอยู่ที่เลเวล สองร้อย นะคะ craft โดย Ruby สาม ไม้ที่ติด Mutation เบ็ด Trident Atlantean สาม ได้ Magic หนึ่ง และใช้เงินอีก สี่หมื่น ในการ craft นะคะ เบ็ดนี้ skin ก็จะมีเอฟเฟกต์สายฟ้านิดหน่อยค่ะ stat ดึงอยู่ที่ ยี่สิบ โชค ยี่สิบห้า ปุ่มควบคุม ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยืดหยุ่น ห้า รับน้ำหนักสูงสุดได้ที่ สามพันห้าร้อย กิโลนะคะ สังเกตว่าเขาจะมีหลอดใสๆข้างล่างนะทุกคน หลอดเนี่ยเรียกว่า High Tide นะคะ เวลาที่เราตกปลา perfect เนี่ย หลอดเขาจะเติมครั้งหนึ่งอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเราจับปลาติดกัน ห้า ครั้ง ตัวแถบบาร์ High Tide นี่จะขึ้นมาเต็มหลอดเลย จะเป็นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะเพิ่มโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้จับปลาหายาก และดึงเหยื่อเร็วขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ พอใช้หลอดครบ สาม รอบก็สามารถเติมหลอดได้อีก แต่เราลองใช้แล้วลองสังเกตว่าถ้าตกไม่ perfect หลอดเขาก็ยังขึ้นอยู่นะทุกคนถัดมานะคะเป็นคันเบ็ด Voyager Rod นะคะ อันนี้จะใช้เวลอยู่ที่ สี่ร้อย นะคะ craft โดย โอปอสาม ไม้ไววูดสาม แล้วก็ได้ Magic หนึ่ง และเงิน craft อีก สามหมื่น นะคะ เขาจะเป็นเบ็ดเดียวที่เวลาใส่มันจะเหน็บเอวเหมือนดาบนั่นเองทุกคน stat ดึงอยู่ที่ ยี่สิบห้า โชค แปดสิบห้า ควบคุมศูนย์ ยืดหยุ่น สิบ รับน้ำหนักได้ไม่จำกัด คือว่าเวลาที่เราตกปลาเนี่ยนะคะ เขาจะมีแสงลงมา คล้ายๆเบ็ด Seraphic เลย แต่ว่าเป็นสีม่วง แล้วแสงเนี่ยก็จะช่วยเติมแถบบาร์ให้ดึงเพิ่มขึ้นมาได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลา สาม วิค่ะ แล้วมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะจับปลาได้ติด Mutation Fossil ซึ่ง Mutation นี้นะคะจะขายปลาได้เพิ่มขึ้น สองจุดห้า เท่านะคะ คือว่าเอารวมๆคือตกยากแต่ว่ามันเท่ค่ะต่อมานะคะเบ็ดนี้ใช้เลเวลอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ The Lost Rod เบ็ดที่หายสาบสูญ craft โดย Lapis สาม ไม้ Ancient สาม ได้ Ancient หนึ่ง และเงิน craft อยู่ที่ ห้าหมื่น นะคะ ลักษณะเบ็ดเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าไม้เลื้อย ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ stat ค่าดึงอยู่ที่ สิบห้า โชค ยี่สิบห้า ปุ่มควบคุม ศูนย์จุดศูนย์แปด ยืดหยุ่น แปด และรับน้ำหนักสูงสุดได้ที่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโล passive คือถ้าจับปลา หก ครั้ง perfect ติดกัน จะเปิดใช้งานการเพิ่มโชค หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการตกปลา สาม ครั้ง พอเราตกครบแล้ว สาม ครั้งนะคะ เขาก็จะขึ้นบอกว่าแบบว่า buff อะใช้หมดแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ ก็สามารถตกเริ่มใหม่ได้เรื่อยๆค่ะ ต่อไปนะคะเขาจะเป็นเบ็ดแห่งสวรรค์ฉบับดั้งเดิม Celestial จะใช้เวลอยู่ที่ ห้าร้อย นะคะ craft โดย Moonstone สาม ไม้มูลจันทร์สาม ได้ Ancient หนึ่ง และเงิน craft อยู่ที่อีกแสนหนึ่งคนเบ็ดนี้สวย มีแบบสัญลักษณ์พระจันทร์ติดอยู่ที่เบ็ดนะคะ stat คือดึง สามสิบห้า โชค หกสิบ ควบคุม ศูนย์ จุดศูนย์เจ็ด ยืดหยุ่น ห้า รับน้ำหนักได้สูงสุดไม่จำกัด Infinity Passive ของเบ็ดก็คือจับปลาครบ แปดสิบห้า ตัวจะได้ buff เพิ่ม Lucky ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และดึงปลาเร็วขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และในระหว่างโบนัสเขาเนี่ย เขาจะมีอยู่ที่ ห้า นาทีนะคะ ในระหว่างเนี้ยเราจะสามารถจับปลาติด Mutation Celestial มาทุกคน ซึ่งจะขายได้ในราคา สอง เท่านะคะ แถมช่วงโบนัสเนี่ยเขาจะยัง boost เอ็กซ์ พี ขึ้นมาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยทุกคน คือ passive น่าสนใจนะคะ แต่ว่าต้องตกอยู่ที่ แปดสิบห้า ตัวเลย และ Moonstone เนี่ยหายากมากทุกคน อัตราการออกจากอุกกาบาตอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วใช้ตั้ง สาม ชิ้น คือเบ็ดเนี้ยจะ craft ยากมากทุกคน โอเค ตอนนี้เรามาถึงเบ็ดที่ใช้เงื่อนไขอยู่ที่เวล หกร้อยห้าสิบ นะคะ Rod of the Eternal King อันนี้ครับโดย Golden Sea Pearl สอง ไม้ติดไฟ Inferno สาม ได้ Luna หนึ่ง และใช้เงิน craft อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เบ็ดนี้เราเห็นคนเล่นกันอยู่นะทุกคน stat เขาอยู่ที่ดึงปลาเร็ว ห้าสิบ โชค หนึ่งร้อยหกสิบ ปุ่มควบคุม ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า ยืดหยุ่น สิบห้า และรับน้ำหนักสูงสุดได้ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโล เบ็ดนี้คือ passive คือทุก สามสิบ วิเนี่ยจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ จะติด buff Royal Escort ซึ่ง Royal Escort เนี่ยเขาจะ boost Lucky ให้เราถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินะคะ เวลาที่เราตกปลานะคะ จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด Mutation Greedy Greedy เนี่ยจะขายในราคาคูณ สี่ ทุกคน ซึ่งถ้าเป็นปลาที่เป็นระดับ Legend Mystic หรือว่า Exotic ติด Greedy มานะคะ เขาจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มน้ำหนักปลาให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าในระหว่างที่จับปลาเขาจะลดยืดหยุ่นลงครึ่งหนึ่ง ก็คือเวลาจับก็จะดิ้นมากกว่าเดิมค่ะ แล้ว passive อีกอันที่แบบว่าว้าวมากเลยก็คือเวลาที่เราตกปลาพลาดเนี่ย เขาจะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะหยิบปลาที่เราตกพลาดอะเอาเข้ากระเป๋าให้เรา เขาก็จะขึ้นว่าเราได้รับปลาตัวที่เราตกพลาดเมื่อกี้ ในรวมก็คือแบบนี้ passive เยอะมากทุกคน โอ้โห ตอนนี้เราก็มาถึงเบ็ดสุดท้ายที่มาจากการ craft แต่ว่าคนเล่นเยอะพอสมควรเลย จะมาพูดแจมไปด้วยเลยนะคะ ก็คือเบ็ด เจ็ดร้อยห้าสิบ Forgotten Fang ของเรา เบ็ดเคี้ยว ระดับ End Game เลยเบ็ดเนี้ย craft โดยใช้เขี้ยวเม็กสอง กระดูกสันหลังสอง ได้ลูน่าหนึ่ง และใช้เงิน craft ที่ สามแสน ลักษณะเบ็ดก็จะเป็นแบบหนามๆกระดูกกระดูกนะทุกคน stat ดึง เจ็ดสิบแปด โชค หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ควบคุม ศูนย์จุดสองสอง ยืดหยุ่น ยี่สิบห้า น้ำหนักที่รับได้สูงสุดเนี่ยคือ Infinity นะคะ ฟังดูดีไปหมดเลย คือ passive เบ็ดตอนนี้จับปลา Perfect สาม ครั้ง โดยที่ไม่ต้องต่อเนื่องกันก็ได้นะคะ เมกาโลดอนที่โดดขึ้นมาเนี่ยเขาจะคาบปลาสุ่มมาให้ตัวนึง คือมันจะเป็นปลาที่หายากกว่าตัวที่เราจับได้เมื่อกี้นะทุกคน ล่าสุดและจะเพิ่ม buff ขนาดปลานะคะ สิบห้า ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนเล่นกันเยอะมาก คือแบบ buff โกงเอาเรื่องเลย เอาเป็นว่าเบ็ดที่เราหยิบมาพูดในวันนี้ ถือว่าเป็นรวมๆเบ็ด craft ไปเลยนะคะทุกคน ใครชอบเล่นเบ็ดไหนแล้วก็คิดว่าเบ็ดไหนน่าเล่น รองจากพวกเบ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบ เบ็ดหกร้อยห้าสิบ เนี่ยลองคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ยังไงวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ